มาดูความสบายของลูกสาวหล่าบ้านนี้นะคะ ลูกสาวหล่านะคะ ลูกสาวหล่านะคะ ลูกสาวหล่าทำอะไรอยู่นะ ลูกสาวหล่าเละเลยนะ ลูกสาวหล่าเอ้ย เฮ็ดอีหยังอยู่นะ เธอทำอะไรอยู่เนี่ยเธอ เธอกินมะพร้าวน้ำหอมเหรอ ฮะทำไมเธอซัดเละแบบเนี้ยเลยเละ โอ้โห เธอ คุณนายบ้านนี้สบายจังเลยอะลูก ฮะ หนูชอบเหรอลูก เละชอบกินมะพร้าวน้ำหอมมาก กินตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ย กินเป็นลูกๆเลยอะ ได้เลย <laughs> มันอร่อยเหรอคะ ฮะอร่อยเหรอลูก อร่อยยังไงอะหน้าย่นเลยเหรอฮะ กินยังไงให้หน้าย่นลูก เออ <laughs> ขาดไม่ได้เลยมะพร้าว เอาตามสบายลูก ตามสบาย